นักเรียน
ที่ปรึกษาประธานผู้ตรวจการแผ่นดิน ท่านเลขาธิการสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน ท่านผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงาน ท่านประธานสหพันธ์จังหวัดสระบุรี ท่าน ผู้แทนทางสหกรณ์ออมทรัพย์ครูสระบุรีครับ แล้วก็ท่านผู้เข้าร่วมรับ การประชุมชี้แจงตามโครงการที่ทางสำนักงานตรวจการแผ่นดินนะครับ ได้มา ให้ความรู้ที่เป็นประโยชน์กับทุกท่านผู้ตรวจการแผ่นดินได้ให้ความสำคัญและให้เกียรติจัดโครงการ เสริมสร้างความรู้ผู้ตรวจการแผ่นดินสู่การพัฒนาชุมชน มีกิจกรรมบูรณาการความร่วมมือกับเครือข่ายสหกรณ์เพื่อเปิดโอกาสให้ เครือข่ายสหกรณ์ในจังหวัดสระบุรี ได้รับทราบช่องทางและความสำคัญขององค์กร อันเป็นที่พึ่งของประชาชนอย่างผู้ตรวจการแผ่นดิน และการให้คำปรึกษาแก่ประชาชนในพื้นที่อย่างใกล้ชิดสามัคคียกระดับคุณภาพชีวิตในการดำรงชีวิตประจำวันให้ดีมากยิ่งขึ้น ในส่วนของข้อมูลของจังหวัดสระบุรีผมขออนุญาต สรุป ให้ทุกท่านทราบโดยทั่วไป สักเล็กน้อยนะครับ คือจังหวัดสระบุรีเนี่ยมีเนื้อที่ทั้งหมด 2 ล้านกว่าไร่นะครับ ประชากร สถานการณ์ของทางจังหวัดสระบุรีก็คือ เราเป็นเมืองผสมผสานในเรื่องด้านการเกษตรนะครับ แล้วก็อุตสาหกรรมนะครับ มุ่งหวังที่จะพัฒนา ในส่วนของ ภาพความเป็นอยู่ประชาชนให้มีสุข วิสัยทัศน์ที่นะครับสร้างสังคมน่าอยู่นะครับ แล้วก็มีอุตสาหกรรมสีเขียวต่อไปในอนาคต ในสิ่ง ที่ทางสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับ ได้ดำเนินโครงการสำคัญนี้นะครับ ทางจังหวัดสระบุรีก็ได้ขับเคลื่อน เป็นปีที่ 3 ติดต่อกันตามนโยบายนะครับ ในส่วนของผลสำเร็จที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้รับการยอมรับในระดับหนึ่งนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการที่จะมาประชุมชี้แจงทำนี้ครับขออนุญาตนำเรียนท่านครับขอบคุณครับ
ต้องขอขอบพระคุณท่านรอง
ราชการจังหวัดสระบุรี ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานสระบุรี สหกรณ์จังหวัดส ระบุรี ประชาสัมพันธ์จังหวัดสระบุรี รองประธานสหกรณ์ออมทรัพย์ครูสระบุรีจำกัด พร้อมด้วยแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ผู้ตรวจการแผ่นดินเป็นองค์กรตามรัฐธรรมนูญ มีหน้าที่และอำนาจในการแก้ปัญหาความเดือดร้อน และความไม่เป็นธรรมของประชาชน ไม่มีสำนักงานสาขาทำให้สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน ยังไม่เป็นที่รู้จักและเข้าถึงประชาชนได้ทั่วทุกพื้นที่ ที่ผ่านมาได้มีการทำการประชาสัมพันธ์เชิงรุกอย่างต่อเนื่อง แต่ยังพบปัญหาการสื่อสารถึงกลุ่มประชาชนในพื้นที่ห่างไกล โดยพบว่าประชาชนยังมีองค์ความรู้เกี่ยวกับผู้ตรวจการแผ่นดินที่คลาดเคลื่อน ระหว่างสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินและสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน ซึ่งมีทุกจังหวัด ประชาชนคิดว่าเป็นองค์กรเดียวกัน ทำให้ขาดโอกาสการใช้บริการ ซึ่งเข้าผิดจากหน่วยงานเป้าหมาย ปัญหาเหล่านี้ทำให้ประชาชนเสียสิทธิ์ หรือเสียโอกาสในเรื่องต่างๆ ที่ประชาชนควรได้รับการแก้ไขผู้ตรวจการแผ่นดิน ช่องทางและวิธีการยื่นเรื่องร้องเรียนของสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน สิทธิของประชาชนในการร้องเรียนเมื่อไม่ได้รับความเป็นธรรม สิ่งที่สำคัญคือการขยายเครือข่าย ความร่วมมือกับสหกรณ์เพื่อให้ผู้ตรวจการแผ่นดิน เป็นที่รู้จักของประชาชนเป็นจำนวนมาก เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่สร้างการเข้าถึงผู้ตรวจการแผ่นดินได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งผู้เข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้ประกอบด้วย ประธานสหกรณ์ ผู้จัดการสหกรณ์ คณะกรรมการสหกรณ์ เจ้าหน้าที่สหกรณ์เหล่านี้สามารถเป็นกระบอกเสียงให้กับสมาชิกสหกรณ์หรือประชาชนในพื้นที่ของตน ได้รับทราบถึงภารกิจ และช่องทางการเข้าถึงผู้ตรวจการท่านสมภพ สมิตสิริ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี กล่าวต้อนรับ กล่าวเปิดโครงการโดยท่านสมศักดิ์ สุวรรณสุจริต ประธานผู้ตรวจการแผ่นดิน พร้อมทั้งบรรยายพิเศษเรื่องโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพ แก่นักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อ หลังจบการศึกษาภาคเรื่อง หลักสูตรเพิ่มทักษะด้านอาชีพ ประจำปีงบประมาณ 2565 ลำดับสุดท้ายได้รับเกียรติจากพันตำรวจโทกรีรบ กฤตธีรานนท์ เลขาธิการสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน บรรยายเรื่องบทบาทหน้าที่และอำนาจของผู้ตรวจการแผ่นดิน บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอกราบเรียนเชิญประธานในพิธี ท่านสมศักดิ์ สุวรรณสุจริต ประธานผู้ตรวจการแผ่นดิน ให้เกียรติกล่าวเปิดกิจกรรมบูรณาการความร่วมมือกับสหกรณ์เครือข่ายสหกรณ์ณ บัดนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
จากสถิติของศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารกระทรวงศึกษาธิการบ่งชี้ว่าในแต แต่ละปีมีเด็กนักเรียนที่ครอบครัวฐานะยากจนนับหมื่นราย ประสบปัญหาขาดโอกาสทางการศึกษา ไม่สามารถเรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3
จะมีเด็กนักเรียนที่จบการศึกษาภาคบังคับ จบม.3 แล้วไม่ได้เรียนต่อเป็นจำนวนมาก ต้องเข้าสู่ตลาดแรงงานเพื่อทำงานหารายได้ช่วยครอบครัว ซึ่งจะเป็นการเข้าสู่ตลาดแรงงานในฐานะแรงงานไร้ฝีมือ ได้ค่าจ้างแรงงานเพียงอัตราค่าจ้างขั้นต่ำที่เกี่ยวข้องของจังหวัด ฝึกทักษะด้านอาชีพให้กับเด็กนักเรียนกลุ่มเป้าหมายดังกล่าว โดยใช้เวลาประมาณสิ่งนี้มีคุณภาพชีวิตที่ดี
ดินตระหนักถึงการขาดโอกาสทางการศึกษา เพื่อเป็นการบูรณาการความร่วมมือระหว่างหน่วยงานของรัฐ จึงได้ร่วมกับหน่วยงานส่วนกลางที่เกี่ยวข้องจัดโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพแก่นักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับ โดยมีเป้าหมายขยายโอกาสทางการศึกษา ต่อยอดอนาคตเด็กไทย สร้างรายได้ให้มีความเป็นอยู่ที่ดี มีทักษะด้านอาชีพในฐานะแรงงานฝีมือ เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่ประชาชนจะได้รับบริการ หรือการคุ้มครองจากรัฐ ตามที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน โดยได้กำหนดแนวคิดและแนวทางการขับเคลื่อนโครงการ เพื่อมุ่งเน้นการให้ความช่วยเหลือเด็กนักเรียนกลุ่มเป้าหมายอย่างครบวงจร ได้แก่การสำรวจและเตรียมตำแหน่งงานว่างรองรับเด็กนักเรียนกลุ่มเป้าหมาย หลังผ่านการฝึกอบรมเพิ่มทักษะด้านอาชีพ การกระทรวงแรงงาน กระทรวงการพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานปกครองท้องถิ่น กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน กรมการจัดหางาน กรมประชาสัมพันธ์ และสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน รองผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นรองประธาน หัวหน้าส่วนราชการและผู้อำนวยการหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนองค์กรภาคเอกชนเป็นกรรมการและเกิดจากความร่วมมือของภาคส่วนต่างๆ โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัด รองผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นแกนหลักในการขับเคลื่อนโครงการ
มาชิก เครือข่ายสหกรณ์ของ จังหวัดสระบุรีที่เคารพทุกท่านครับ ในนามของผู้ตรวจการแผ่นดินและสำนักงาน ผู้ตรวจการแผ่นดินต้องขอขอบคุณ ทุกท่าน ในห้องประชุมนี้นะครับที่ ได้กรุณาให้เกียรติกับ เป็นภาษาชาวบ้านหน้าที่ของผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ย ก็คือช่วยเหลือ พี่น้องประชาชนที่ถูก เจ้าหน้าที่ของรัฐรังแก ทำให้ได้รับความเดือดร้อน ไม่ได้รับความเป็นธรรม เพราะฉะนั้น ความจริงแล้ว ผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ย มีการตั้งขึ้นตามรัฐธรรมนูญ แห่งราชอาณาจักรไทยเนี่ยปีนี้จะเข้าเป็นปีที่ 22 แล้วนะ แต่อาจจะยังรู้จักมักคุ้นกันไม่ทั่วถึง ก็เลยมีโครงการที่จะออกมายังต่างจังหวัดมาประชาสัมพันธ์ให้รู้ถึง บทบาทหน้าที่ ของผู้ตรวจการแผ่นดิน หลักหน่วยงานหนึ่ง ในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ที่ได้รับความเดือดร้อนหรือไม่ได้รับความเป็นธรรม จากการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือว่าหน่วยงานของรัฐ ในโอกาสที่ได้มาพบปะทุกท่านในวันนี้เนี่ยก็เลยจะขออนุญาตได้ฝาก โครงการ ที่สำคัญอีกโครงการหนึ่ง นะครับ เป็นโครงการที่ดำเนิน การกันมาเนี่ย ปีนี้เข้าปีที่ 3 แล้วและทำกันทั่วประเทศ ทั้ง 76 จังหวัด ชีพ ให้แก่นักเรียน ที่ ไม่ได้เรียนต่อ หลังจบการศึกษาภาคบังคับ